สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ก็เมื่อวานนะครับก็ราคา Bitcoin ก็มีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องจากเมื่อวันซืนนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงการ reject ตรงบริเวณโซนแนวต้านในภาพใหญ่นะ ทีนี้เรามองโครงสร้างอย่างนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าภาพใหญ่เนี่ยนะครับแน่นอนว่าแนวโน้มหลักตอนนี้มันเป็นขาขึ้นนะครับ ภาพใหญ่ก็มีการปรับตัวขึ้นมา แล้วก็ช่วงนี้เริ่มจะเห็นการพักตัว นะครับ เริ่มจะเห็นการพักตัวของราคานะ เริ่มที่จะ ไม่ค่อยเนี่ยหลังจากขึ้นไปทำ all time high ใหม่ล่าสุดก็หลังจากนั้นก็ยังติดอยู่นะ แล้วก็เป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างแทนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการพักตัวในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ ทีนี้นะครับถ้าไปดูประกอบนะครับจากตัว โซนแนวรับแนวต้านนะก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันถูก reject จากบริเวณโซนแนวต้านที่ประมาณ 58,000 ถึง 61,600 นะครับ ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่าตัวโซนแนวต้านนี้ค่อนข้างแข็งและก็มีนัยยะสำคัญพอสมควรสำหรับ การเป็นโซนแนวต้านของราคานะครับในระยะกลางถึงระยะยาว ถ้าจะไปต่อก็ต้องเบรกโซนนี้ให้ได้นะครับ ถ้างั้นเนี่ยไม่งั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะโดนกดลงมาอย่างนี้อยู่นะ แล้วก็การ reject ลงมาเมื่อวานนะครับทำให้ราคาเนี่ยลงมาทดสอบตัวโซนแนวรับร่วมในระยะสั้น แล้วก็มีลักษณะของการหลุดโซนลงไปนะเนี่ยพยายามที่จะยื้อกลับมา แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยน่าจะหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนนี้ผม ขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยจะมีนัยยะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็โดนทุบหลุดเบรกขึ้นเบรกลงอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามองในโซนนี้นะครับ ให้มองในโซนระหว่างแนวรับแนวต้านในระยะกลางเนี่ยน่าจะ มองแล้ว make sense กว่านะครับ ก็คือในกรณีที่เนี่ยยังโดน reject จากแนวต้านด้านบนอยู่ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบโซนแนวรับด้านล่างอีกครั้งเหมือนช่วงเนี้ยนะครับ ก็แนวรับด้านล่างน่าจะอยู่ประมาณ 53,270 ถึง 54,000 นะครับ ครั้งที่แล้วก็ลงมาแล้วก็ rebound ได้พอดีนะครับ ก็ถ้าเนี่ยวันนี้นะครับราคายังมีการปิดปรับตัวลงมาต่อเนื่องจากเมื่อวานอยู่นะครับ ถ้าวันนี้ปิดลบนะครับ แปลว่าระยะสั้นถึงระยะกลางยังไม่สามารถที่จะปรับฐานได้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาทดสอบฐานแนวรับด้านล่างได้อยู่นะ นอกจากว่าถ้าวันนี้มันดึงกลับขึ้นไปปิดบวกได้ถึงจะมองว่าอาจจะเป็นการเคลียร์เรื่องแรงเทขายที่เข้ามาเมื่อวานแล้วพร้อมที่จะกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านต่อได้อีก แต่ถ้าปิดเป็นลบลักษณะนี้นะไม่ได้ปิดบวกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะลงมา ในฝั่งของโซนแนวรับได้มากกว่านะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นกันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วจะแบบรีบเข้ากันเลยนะ เพราะว่ามันต้องมี แท่งที่บ่งบอกถึงแรงซื้อเข้ามาจากบริเวณโซนแนวรับอีกทีหนึ่งก่อนนะครับก็ถ้าลงไปทดสอบแล้วมีการยื้อแล้วก็มีการเด้งขึ้นมาจากตัวโซนแนวรับแปลว่าโซนแนวรับตรงนี้ก็ยังมีนัยยะอยู่นะครับซึ่งก็หวังว่ามันจะมีนัยยะนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็มีการ rebound ขึ้นไปต่อนะครับตอนนี้มุมมองในระยะสั้นถึงระยะกลางยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาทดสอบตัวโซนแนวรับที่ประมาณ 53,270 ถึง 54,000 ได้อยู่นะครับยังไงก็ช่วงนี้ก็ อยู่ในเรื่องของการพักตัวนะเป็น sideway ออกข้างนะครับโดยรวมภาพรวมยังไม่ได้ถือว่าแย่นะแต่ถ้ามันเริ่มมีการเบรกไปต่ำกว่า 54,000 คือหลุดโซนนี้อันนี้ผมมองว่าแย่นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นการ correction ในภาพรวมระยะยาวได้นะครับอาจจะลงไปแถวๆ 44,100 ถึง 39,700 นะครับซึ่งการที่มัน sideway อยู่ตรงนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นโอกาสให้ เอาคอยหลายๆตัวได้มีโอกาส ปรับฐานกันแล้วก็เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อกันได้นะครับแน่นอนว่าการที่มันทุบลงมาจากแนวต้านเมื่อคืนนี้นะครับก็ดึงเอาตัวหลายๆแอลคอยหลายๆตัวเนี่ยลงมาตามกันเหมือนกันนะแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะมันฉุดกันอย่างนี้อยู่แล้วตามพฤติกรรมของตลาดนะครับแต่ว่าถ้ามันแบบ BTC ไม่ได้เสียทรงจริงเดี๋ยวถ้ามันเริ่มปรับฐานได้ผมมองว่าก็จะเป็นโอกาสให้เอาคอยหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวขึ้นแต่ให้ระวังกรณีที่มันหลุดไปต่ำกว่า 54,000 อันนี้ผมมองว่าตลาดอาจจะ panic ได้เพราะว่ามันมีการ correction เกิดขึ้นในภาพใหญ่นะครับอาจจะฉุดกันลงทั้งตลาดได้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นภาพรวม BTC ประจำวันนี้นะแล้วก็ผมลืมให้ดูนะครับในระยะสั้นเมื่อวานนะครับที่เราไปดูในเรื่องของตัวbearish divergence นะครับเนี่ย4ชั่วโมงก็เห็นชัดอยู่นะครับจะไปดู1ชั่วโมงก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเราดู1ชั่วโมงกันไว้นะเราจะเห็นในเรื่องของการสะสมของสัญญาณ bearish divergence นะครับจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนหน้านะช่วงก่อนหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราดูกันไว้เนี่ยก็คือช่วงนี้นะครับ ชุดนี้ใช่ไหม นะครับชุดเนี้ยนะครับเราบอกว่าโอเคช่วงนั้นเนี่ยมันขึ้นไปติดแนวต้านแล้วก็เกิด divergence นะครับก็บ่งบอกถึงความอ่อนแรงในฝั่งของแรงซื้อนะครับหลังจากนั้นก็มีการย่อลงมาปรับฐานกันรอบหนึ่งนะครับลงมาเคลียร์กันและรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาอีกขึ้นมาใหม่นะครับชุดที่ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ก็คือมีปัญหาอยู่เพราะว่าตัวราคามันมีการ break high ขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยนะครับ มีการ break high ขึ้นมาเล็กน้อยนะแต่ในฝั่งของMACD แล้วก็ RSI เนี่ยนะครับมันยังมีการสะสม divergence อยู่นะครับก็ยังทำ slope ต่ำลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บ่งบอกถึงความอ่อนแรงในฝั่งแรงซื้ออยู่นะครับแล้วก็เนี่ยล่าสุดก็มีการย่อลงมาหลุด low เดิมในระยะสั้นด้วยนะก็คิดว่าน่าจะเริ่มมีการ correction ปรับฐานกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าตอนนี้ถ้ามันยื้อๆกลับไปได้นะครับยื้อๆกลับขึ้นไปแล้วช่วงนี้อาจจะแบบ คือเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าตรงนี้เป็นในเรื่องของ bullish divergence ในระยะสั้นนะแต่ผมแนะนำว่ารอให้มันเด้ง break high เดิมขึ้นไปให้ได้ก่อนนะถ้าเด้งแล้ว break high เดิมไม่ได้แล้วลงต่อเงี้ย มีใดไปก็เท่านั้นนะเพราะว่ายังไงก็มีโอกาสลงต่อได้อยู่นะครับมันแค่บ่งบอกถึงแรง โมเมนตัมในฝั่งแรงซื้อที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.